ความยิ่งใหญ่ ของชายหญิงคู่หนึ่ง
ณท้องทุ่งบางกะปิ
ในท้องเรื่อง
Into the world Once upon a time
ณดินแดนอันไกลโพ้น
มีหญิงสาวรูปงาม
นามว่า
สโนไวท์ เพลงตัวน้อยเรามาร้องเพลงสุขสันต์เวลาทำงานด้วยกัน เป็น <laughs> มาพร้อมพรั่งเพื่อรวมพลังที่ไม่มีวันหาย พอ นางสโนไวท์ นางได้กวาดถูบ้านเรือนของนาง จนกระทั่งนางได้พบกับกระจกหนึ่งบานกระจกพบกระจก
พบกระจก
เจอกระจก
เออวาทีเออดีใช่
เออ
และพูดกับกระจกว่า
กระจกวิเศษ
จงบอก
จงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภ
ใครงามเลิศที่ปัตตภี
ี จับคนละข้างอีก
ไอเช็คกระจก
เช็ดกระจกเช็ดกระจก
เช็คกระจกเช็คกระจกหน่อยเร็ว
เช็ดกระจก
เออหอมดี
สโนไวท์นางก็ยื่นหน้าเข้าไปในกระจก ยื่นหน้าทาลิปสติกทาลิปสติก
ทาลิปสติกปากปากปากแดงนิดนึง
ปาก ปากใกล้อีกใกล้อีกใกล้อีก
ใกล้อีก โอเค
จากนั้นนาง
เติมแป้งนี้เติมแป้งนี้
นาง เติมแป้งเติมแป้ง
หน้าหน้ามืดเหลือเกิน
เอากระจกทำไมไม่เป็นภาพสะท้อนล่ะ เติมแป้ง
โอเคสวย
โอเคสวย
สวยแล้ว
อ่า จากนั้น
และในขณะนั้นเอง
และในขณะนั้นเองหลังจากที่นางได้ทำความสะอาดบ้าน
อ่า
ก็มี
แม่เลี้ยง
แม่เลี้ยงใจร้าย
นามว่าคณิถี
คณิตถี
และลูกอีกสองคนนามว่า
นามว่าเอื้อยและอาย
หยา
ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ คณิตถีเอื้อยและอาย
ใช่พี่ตนปะ
เป็นแม่เลี้ยงใจร้าย
ใช่และนางก็จะชอบจิกหัวใช้สโนไวท์ว่า
ทำงานสิทำไมเช็ดไม่สะอาดเลยอะไรเนี้ยอะไรอะไรนักหนาเนี้ยมือน่ะถูกบ้างไหมถูกบ้างไหม เออหนูไม่รู้อะ เช็ดสิเช็ด
ถูเข้าไปถูเข้าไป
โถ ถูเข้าไป
ไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่องมานี่ฉันทำเอง เอ้ยอ้ายเออเอ้ย
มันต้องกวาดแบบนี้
แบบนี้เอ
แบบนี้
อแบบนี้
เขาเรียกว่าถูไม่ใช่หรอไงนะ
เออสโนไวท์นางเกิดความน้อยใจ
ในโชคชะตา ของนาง นางก็เลยได้วิ่งหนีไปหา ม้า
นางก็เลยวิ่งหนีไปหาม้า ม้า ม้า
ม้า
เออ ม้า
เจ้าม้า
ก่อน ก่อนที่นางจะควบม้าเข้าไปในป่า นางก็ได้เช็คม้าของนาง เช็ค
เช็คหน่อยเช็คหน่อย
เช็คเช็ค
เช็คอิน
เช็คข้างหน้า
ข้างหน้าเป็นยังไงข้างหน้าเช็คอุ้ยตายแล้ว ทำไมม้าเล็กอะ
นางบอกว่าม้าเล็ก ม้าเล็กไป
ม้าเล็กอย่างนี้ไม่ได้สิ
ไม่ได้ สโนไวท์นางก็เลยให้ม้า
ม้าม้าขี่นาง
ม้าขี่นาง แล้วก็วิ่งเข้าไปในป่าค่ะ วิ่งเข้าไปในป่า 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 จากนั้น
และนางก็ได้มาเจอกับ
เออ ต้นไม้ต้นไทร
ต้นไทร
ต้นไทรงามต้นหนึ่ง ต้นไทร
สโนไวท์ก็ได้ควบม้ามาเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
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 และ
ก็มาถึงต้นไทร ต้นไทรถึงต้นไทรแล้ว
แต่ณต้นไทรต้นนั้น อีกฝั่งหนึ่งของต้นไทรก็ได้เจอกับเจ้าชาย
เจ้าชายรูปงาม
นามว่า
กบ
และมีทหารคู่ใจนามว่าเสือกอบ
เสือกอบ แต่เราก็หากันจนเจอ
กัน และเจ้าชายกบก็ได้ตกหลุมรักในหน้าตาอันสดสวยของสโนไวท์ จ้องจ้องตากันจ้องตากัน
จ้องตากันจ้องตากัน
เจ้าหญิงเจ้าชายจ้องตากัน
ตกหลุมรัก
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 จ้องตากัน และก็มีฝนโปรยปลายลงมาเบาๆ
ฝนโปรยปลายลงมาเบาๆ
ฝนโปรยปลาย
ฝนโปรยปลาย
โปรยปลาย
พร้อมกับในป่านั้นได้มีการ
โปรยปลาย
ได้มีการเผาป่าเผาป่ามีควัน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 มีควันมากมายในป่า
เผาป่า ฟุ้งกระจาย
ฟุ้งกระจาย
ไม่ออก
ไม่ออกอีก
ฟุ้ง
แล้วจากนั้นสโนไวท์ก็รีบควบม้าของนางกลับบ้านแต่เจ้าชาย
เจ้าชายก็รีบพาทหารคู่ใจกลับไป
กลับไปในวัง กับ
ที่มีชื่อว่า
วังหอกสามสี
ย้ำ
หอกสามสีค่ะ
และไปเจอกับท่านพ่อ
พอเจ้าชายไปถึงวังหอกสามสีก็ได้มาพบกับท่านพ่อ
นามว่า ดับเบิลดอ คุณพ่อมีสองนะคะสองสอง สองดอก
มีสองดอ แต่ว่า เดี๋ยวก่อนคือท่านพ่อเนี่ยต้องแก่
เออแต่เจ้าชายก็ได้พูดกับท่านพ่อว่า
พ่อ ท่านพ่อดูหนุ่มเหลือเกิน ผมว่าพ่อควรต้องผมงอกกว่านี้ ก็เลยอ่าโอเค
ท่านพ่อก็ได้ตรัสว่าพอเถอะลูก
อ่า หลังจากนั้นเจ้าชาย ก็ได้ก็ได้กล่าวกับท่านพ่อว่า
ว่า
พ่อพ่อพ่อคือว่าวันนี้คือแบบเออลูกไปเจอแบบเออคือแบบเออแบบไปเจอไอ้ผู้หญิงมาในป่าใหญ่เว้ยแล้วแบบหนูแบบชอบมาเว้ยท่านพ่อคือแบบคือแบบเอ้ยอยากได้เว้ย ท่านพ่อก็เลยคำควรคิดอย่างหนักคิดหนักมาก
หนักมากหนัก
คิดหนักหนักก้มลงคิดหนักคิดหนักแล้วยืนขึ้นพร้อมตรัสว่า
หนัก หนัก หนัก
ได้
และท่านพ่อก็ได้สั่งกับทหาร
แต่พ่อก็สั่งกับทหารเสือเสือเกาะ
เสือก๊อฟ ว่า เจ้าจงไปป่าวประกาศให้ผู้คนทั่วโลกได้ทราบว่า
ว่า
คืนนี้
นี้
ข้าจะจัดงานเต้นรำณวังหอกสามสี
ย้ำ
หอกสามศอก
ขอบคุณค่ะ หลังจากทหารหลังจากทหารก๊อฟได้รับได้รับคำบัญชา
เออ
ก็รีบไปป่าประกาศ ไป
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งพ่ออยู่ทำไมออกไป
วิ่งไปวิ่งไป <laughs> และหลังจากนั้น
ท่านทหารเสือก๊อฟเสือก๊อฟออกมาณตลาด
ออกมา ณตลาดสดในตลาด ในขณะนั้นคณิตถีเอื้อยและอ้ายและสโนไวท์ก็ได้
ก็ได้มาช้อปปิ้งที่ตลาดนะคะ
ชอบ ชายก็ได้มาช้อปปิ้งที่ตลาดและได้ยินคำปากกล่าวประกาศ
ของทหารเสือก๊อฟว่า
กระจองงอกระจองงอกระจองเอ้ยคือแบบคืนนี้จะมีงานเต้นรำที่วังหอกสามสี
อย่าง
หอกสามสีก็ ขอบคุณค่ะ ก็ขอยังไม่จบ ก็ขอให้ผู้หญิงที่มีรูปงามได้แต่งตัวสวยๆไปงานเต้นรำที่วังหอกสามสี
อย่าง
หอกสามสี
โอเคแค่นี้
ด้วยนะคะ หลังจากนั้นพอคณิษฐาเอื้อยและอ้าย
ได้ยินดังนั้น
ก็รีบกลับไปที่บ้านวิ่ง
ก็รีบ วิ่งกลับไปที่บ้านวิ่งวิ่ง
รีบกลับไปที่บ้าน วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
วิ่งกลับมาที่บ้านกลับมาที่บ้าน
ตัด ตัดตัดกลับมาที่บ้าน
ตัดกลับมาที่บ้าน
คณิถีเอื้อยอ้ายกำลังแต่งตัวอยู่
แต่งตัวค่ะแต่ง
สโนไวท์เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งมาออกไปก่อน
อ่าณที่บ้านคณิตถีเอื้อยและอ้าย
กำลังช่วยกันแต่งตัวอยู่
แต่งตัวแต่งตัว
สโนไวท์ได้แต่งเสร็จแล้วจึงมาเคาะประตูเรียกคณิถี
ครับเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก
แม่จ๋าแม่จ๋า
แม่จ๋า
หนูขอไปงานเต้นรำได้ไหมแม่
คณิษฐาเอื้อยและอ้ายได้
ตอบพร้อมกันว่า
ตอบพร้อมกันว่า
no
พอ พอสโนไวท์ได้ยินเช่นนั้นนางจึงเสียใจมากเสียใจ
และ
ร้องไห้นั่งร้องไห้นะ
วิ่งออกไปก่อน
วิ่งออกไป
yeah
วิ่งออกไป
ร้องไห้วิ่งออกไป
ร้องไห้วิ่งออกไป
คณิถีเอื้อยอ้ายออกไปออกไป
ตัดกลับมาในป่า ตัดกลับมาในป่า ตัดกลับมาในป่าสโนไวท์นางได้วิ่งร้องไห้เข้ามาในป่าและคุกเข่าต่อหน้าต้นไทร คุกเข่า ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้หนักมากนางจึงเอาหัวโขกเสาแรงๆโขก
โขกต้นไม้โขกไม้โขก
โขกต้นไม้โขกโขก
โขกแรงอีกแรง
โขก แรงอีกแรงกว่านี้เออ
แรงแรงแรง
พอ และได้มีน้ำย้อยๆมาจากต้นไทร <laughs> มีน้ำย้อยๆมาจากต้นไทร
ต้นไทรนางเสียใจด้วย
นางก็เสียใจด้วยที่สโนไวท์ได้ร้องไห้
นางก็เลยพ่นน้ำออกมาอย่างหนัก
พร้อมกับในป่ามีควันมากมายจากการเผาป่าควันควันควัน จากนั้น หลังจากที่สโนไวท์ได้ร้องไห้เสียใจอย่างหนัก
ก็มีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้น
นั่นก็คือ นางฟ้าอุปถัมภ์ค่ะ เลหุเลหุเลวังกาเลหุเล อีดอกสายไฟดูด้วย จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเช็คพื้นด้วยนะคะว่ามีรอยหรือเปล่า นายจ้านายจ้าเดี๋ยวทำไมเสียงกูเหนื่อยตลอดเลย นายจ้านายจ้า นายสามารถเออนายสามารถขอพรได้สามข้อ
สโนไวท์ก็เลยขอพรสามข้อว่า
คือข้าอยากขอชุดสวยๆอ่ะอยากได้กระโปรงด้วยเนอะกระโปรง อืมอยากได้รองเท้า และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือพาหนะของข้านั่นก็คือ
นั่นก็คือ
คือคือคือไม้กวาดของแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
เออ
สวยแล้วไปงานได้สโนไวท์
พอพรได้สำเร็จสโนไวท์ ก็ได้ขี่ไม้กวาดของนาง
ควบไม้กวาดของนางไปนะงานเต้นรำ
งานเต้นรำไปที่ณงานเต้นรำ ก็ได้มีผู้คนมากมาย
ไหนผู้คนวะ
คณิถีเอื้อยอ้ายเจ้าชาย ทหารก๊อฟ
ทหารเสือก๊อฟ
ทหารเสือก๊อฟ
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
ออกมาเร็ว
มามะ
<laughs> อันนี้คือแต่งหน้าแล้ว
สวยมาก
เช็คหน้าด้วย
ผู้คนกำลังสนุกสนาน
และในขณะนั้นสโนไวท์ก็ได้พบกับเจ้าชาย
เจ้าชาย กบ
แล้วก็มีเพลงขึ้นมา แมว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 อย่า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  ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ